อ่ะ สวัสดียามเช้าอีกหนึ่งคลิปครับ ล้อหน้าหายครับมื้อนี้ เปลี่ยนยางพี่น้อง แล้วก็สิเอารถไปตัดท่อน เปลี่ยนซีลข้อหลังนะครับ ซีลข้อหลังหัว ให้เฒ่าแก่ไอ้หนุ่มเวียดแดงนะครับ เพิ่นประสานงานให้ ประสานงานให้ว่า ค่าสร้างจักบาทแล้วก็เฮ็ดงานเอาเฮ็ดเฮ็ดซ่อมอยู่บ้านเพิ่นนะครับ เพราะว่าช่างช่างรถฟอร์ดนั่นอยู่แถวบ้านเพิ่นมีผู้หนึ่งนะครับ รับเฮ็ดเบิดครับเครื่องยนต์เกียร์คลัตช์ ฝาไฮ ก็เลยให้เราประสานงานให้นะครับ แล้วว่าค่าตัดท่อนน่ะเอาแปดร้อยนะครับพร้อมเปลี่ยนซีลข้อหลังแล้วก็ ประกอบ ค่าซีลนี่บ่รู้ว่าจักบาทนะครับ ผมก็สิไปเดินอะไรให้ช่างเรียบ ตอนนี้เพิ่นเอาล้อไป เปลี่ยนยางอยู่ครับ เปลี่ยนยางอยู่บ้านอยู่ใกล้ใกล้บ้านนี่นะครับ เพิ่นมี เปิดอู่ใหม่นะครับ เพิ่นมีเครื่องงัดยางก็เลยให้เพิ่นงัดให้นะครับ เป็นยางหกล้อ ยางใหม่ก็ใส่เป็นแปดสองห้านะครับ ขอบสิบหก ล้อรุ่นล้อชมกันเมืองครับโสมใหม่ของเรา หลังจากตัดท่อนแล้วผมก็จะมาใส่กองออกขางนะครับ กองเปียกแล้วก็พ่วงในกองแห้งนะครับ ผม ของเราก็เรียแล้วครับ เปลี่ยนซีลปั๊มเซตเทนแล้วแล้วครับนี่ ตอนนี้ก็เพิ่มสติกเกอร์เข้าไป นี่ครับ ผู้ เพิ่นพาเฮ็ดพาสร้างมาแต่ใดนะครับ ใส่ละพอประจักษ์ อ่ะเดี๋ยวสิเดินทางไปตัดท่อนอยู่อำเภอเมืองนะครับ ผม จังไปรุนไปชมกันเมืองครับว่า ทางในที่มีหยังเสียหายบ่เพราะว่าบางเทื่อยามเหยียบคลัตช์ ก็มีเสียงดังแก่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 นะครับ เป็นนั่งบาทดอกพี่น้องโดนๆเป็นทีหนึ่ง ก็อยากให้เพิ่นเบิ่งให้นำหรือเป็นน้ำลูกปืนปลายเกียร์กับบ่จักนะครับ ครับ เรือวิจัยเรือวิจัยครับ
อยู่ตัวนี้ยังดีอยู่นี่
เสียนข้อหลังบ่ได้หัว
ดีว่ายังดีอยู่
มันหัวตัวใดครับบาน
พูดนั่นเลยเข้าพื้นคน
พ่อเพิ่นคน
พูดพูด
มันออกมาแต่ใจกลางมันบ่เนี่ย
เอาเอาแก่นะมันแก่ ทำทำว่าอยู่บัดนี้ต้องเอาไปให้เขาสวมปอกใส่สองสิ้น
โอ้ใส่สองเสียน
เขาเขาจะกึ่งตัวนี้ออกแล้วเขาสวมปอกมา
อืม
ใส่สองตัวห้อยพวกใส่สองตัวเลย
แม่นบ่
เออมาเอาใส่เปลี่ยนมาก่อน
เปลี่ยนมันก่อนเนาะ
อืมใส่ตัวใส่สองสิสิเอาไปเฮ็ดเลย
เอาไปเฮ็ดด้วยเสียนก็เสียมาตัวเดียวคือเก่า
เจ้านายเจ้านายเจ้านาย
มันหัวมันเป็นหยังอยู่บ่แต่น้ำมันเกียร์
มันก็บ่เป็นหยังแล้วแต่ว่ามันเขาแนมเบิ่งมันคืออะไรมันก็บ่เป็นหยังหัวมันก็
มันมันก็ไหลออกข้างล่างอยู่หน่อย
ออกไปหันไหลออกไปหัน ซื่อๆเออไหลกันไหลลงไปหันซื่อๆมันจะเฮาว่ามันขาดเฮาก็เติม
มันไหลลงมาล่างอยู่เลยไหลหน่อย อืม แม่นน้ำมัน
ถ้ามันถ้ามันบ่ไหลออกมันสิเข้ามาในขาด ถ้ามันไหลออกเราจ้อง
อันนี้ก็มีเขาเนี่ยยี่แม่นบ่
บ่บ่เข้า
บ่เขาเลยบ่พ่อ
บ่
อืม ข้าวสารกับเอาใส่ซะก่อนนะครับ
เออใส่แล้วก็บ่เป็นหยัง
เทื่อมันอยู่เนาะ
เออซีดตัวเดียวเพราะว่าถ้ามันไหลออกมันก็บ่เป็นหยังมันมันมันเสียแต่ว่าถ้าถ้ามันเครื่องหัวนี่มันเข้าแท้เลย
ไฟวินเป็นหล่องดิ
เออนั่นล่ะ มันบ่มีกำลังน่ะเหยียบอ่อนแต่เละ
แม่น
บัดนี้แข็งเป๊กโค้งต้องรุดบัด
แผ่นคาด แผ่นคาดนี่สิได้ผู้งุ่มปีอยู่เพราะมันใส่ต่อนี่
ก็บ่บ่ถึง
ถึงนอกเนาะ
แต่ว่าก็ แต่ใส่ตัวนี้สิพอดีแต่ใส่ไม้นี่จะแข็งอยู่เลยแข็ง
โอ้ยบอกเกียร์มันแหงครับมาจากเปียหน่อยบ่เห็นเป็นเอียง
บ่แข็งแข็งอย่าไปเลยว่าดีดอก
เออมันเป็นหยัง
มันมีอันยี่ห้อดีตัวดีสุดอะแม่นบ่
เออนี่นี่แหละ
พันหกห้าสิบมีตัวหนึ่งพันห้าห้าสิบแล้วว่ะ
โอ้ถ้าถ้าของ
แผ่นแผ่นคาดไม่บ่เนี่ย
แม่นอ่ะ
แก้วมันแก้วมัน ถ้ามันไอ้
เอกแก้วมึงอีก
เดี๋ยวกัน ถ้ามันไอ้ของมันมันก็ราคาเดียวกันแมวมันเชื่อก็เอากล่องมาใส่ พวกเสือแมว
อืม
แล้วก็พิษสีพิษสันนี่หรอก
ของแท้อีดอกนี่ของ จีนเฮ็ดนี่
แต่ราคาพัน ของแท้อยู่ญี่ปุ่นระบัก สองพันสามพัน เออคือกันว่าล่ะแผ่นละเอียด
แต่อีนี่
แกะซึมเชือกเลยเออเอามาว่างครับ
น้องกันนะเนาะ
เออ
นี่ว่าไอ้พวกของไอ้มันแตกออกบ่นี่
วินแตกเลยแล้วเนาะ
อืม
ของเขามันสิบสามนิ้วของเขา
บาท
โอนสิบสามบ่ของไอ้ หกพันสิบมันหกพันหกบ่คือกันเด้
บัว
โอ้
มันเป็นเพื่อนยาพวก
โอ้บอกกันเฟื่องหยาบ
แน่นเพื่อนเพื่อนยาสิบสามนิ้ว
ฝั่งนี้เฟื่องละเอียด เฟื่องตัวนี้นี่บ่
แน่นเพื่อนยา
โอ้
แต่ผมก็คิดเพื่อนยา มันมัน
ใช้ลูกปืนตัวไหนมันดังพอบัด
นี่เลยเปียก
โอ้แม่นดี
จะตัดหน่อย
ดังโขขากโขขากอยู่
เอาขึ้นเอาขึ้น เอาไป
ยกขึ้นยกขึ้น
ไปเอาไปใส่รถเฮา เอาไปลงกึ่ง
บอกแล้วเมื่อไหร่มึงก็ยกขึ้นรถ ไปวิ่นเนี่ย
เพื่อเขาไปแต่งเล่นบ้าเนี่ยเออเอาไว้จะเกี่ยวบ่
แล้วเนี่ย เอาเอานี่ไปขายให้มันให้มันขัดมันจับ
ตัวนี้ก็จนซึกเลย
ให้เขาคัดนำรถบ่
นี่เดี๋ยวมันเป็นหลอกบล็อก
คือตัวนี้พ่อสิแต่งเอาบ่
เดี๋ยวมันแปลงเอาตัวเลย ไป
ไม่ยังหนักวะ
มันบนยังไปก็เอาไอ้มันขัดซื่อๆหรอก ขัดเสมอ
มาแม่ฮะ
มันเอาขึ้นแท่นเมื่อไรจะนั้น
บ่รักเลย
ไปก็ตัวนั้น
เอาใส่รถที่ไหนไปน่ะรถเข็นนั่นน่ะ
ฮะนี่นี่ไอ้นี่ก็ได้ฮะนี่นี่
รถเข็นหน่อยนั่นน่ะ
นี่
ยกไปเลย
เอามาเลย
มามาอยู่
โอ้ยจะยกลงผู้เดียวยังยกยกยกไปเลย
มาอยู่เบิ่ง
โอ้จะกิโลเลย
โอ้ยยังไม่ยกเบิ้งนี่นะ มือมือคนถอดลงมา
โอ้ยเก่านั่นเนาะ
ไม่มาสอดที่ไหนเนี่ยเอาสอดที่ไหนครับ
เหลเด็กเสียงเลยดีนี่ เอา ไล่หันอยู่ซอยนี่
เออ
เด็ดกล้ามเด็ดกล้าม
เนี่ยเอาไว้ว่าเกมเป็นงานเนี่ยหรอวะ
ไอ้
อยู่หันแล้ววะ
ถ้าถ้าแล้วโทรมาหาเด้อจังโมงเพราะว่า
อันประมาณที่สวยเนี่ยได้อยู่ป่ะ
ได้เขาสิไปตั้งว่าวให้มันก่อน
ก็สิ ครับครับ
เออเพราะยัง
เมานี่เป็นยังไงคือได้ตั้งใหม่
เอามันดัง
อันนี้มันดังบ่
ตัวนี้เปลี่ยนเดี๋ยวจะตั้งให้นะ
โอ้ครับครับ
เวลาถอด ถอดถอดเปลี่ยนไอ้นี่เดี๋ยวเขาจะตั้งให้ไหม
ครับ เพราะว่าผมว่าอยากตั้งว่าวอยู่นะ
เออก็ถอดเปลี่ยนไปเปลี่ยนกัน อันละกันสิสวยๆแนวเลยสัก
จะเกือบเที่ยงคนไหนต่อว่ามันเถอะมันเถอะเขามัน
เออเที่ยงมันละประมาณนี้ละพอดีเขาสิเป็นเช็คว่าไว้มัน
เจ้าเขาสีนัดจังโมงอะนะ
เออแต่ว่าแล้วแต่หรอก
ครับครับครับ
แต่มันก็สวยอีหรอกนี่มันบ่แล้วเศร้ามันดิ
<laughs> มาโอเคว่าเจ้าไปวินแม่เขาเฮ็ดให้อันเดียว
เออ แกจะโทรหา
ครับครับ